สวัสดีครับ Yamaha dt ครับ ร้อยครับรวมฝูงสวยๆนะครับยังมีอีกคันหนึ่งนะครับสีเหลืองครับติดตามดูที่ช่องได้เลยนะครับสีเหลืองก็ท่อเพาะครับ ท่อของ จ้อยครับท่อของจ้อยครับคันนั้นท่อสูตรครับ ส่วนสามคันนี้ก็สวยนะครับ คันแรกนะครับ คันแรกคันนี้เครื่องไม่ติดนะครับ เครื่องไม่ติด แต่สวยครับสายปั้นไม่ควรพลาดครับผมคันนี้นะ คันนี้สีดำครับเครื่องดีมากครับเครื่องดีนะฮะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม ยางดอกสวยๆเลยครับนี่ดอกสวยๆเลยดอกสวยๆเลยนะครับคันนี้ ดูถ่ายรวมๆนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะคันนี้ไม่เยิ้มเครื่องไม่เยิ้ม เราจะมีคลิปแยกคันให้ดูด้วยนะครับ คลิปแยกคันให้ดูด้วย นะถ้าชอบก็กิงกลางโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับ พงลำลูกกานะครับ คันนี้ไฟหน้าติดไฟท้ายติดนะครับมีไมค์ครบนะฮะถังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเครื่องก็ติดนะครับใช้งานปกติเครื่องเกียร์เดี๋ยวติดตามดูในคลิปได้เลยครับเราจะมีคลิปแยกคันให้ดูนะฮะอันนี้ถ่ายภาพรวมครับ รวมฝูง dt ร้อยนะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานปกติครับเครื่องก็ไม่เยิ้มนะคันนี้ รถน่าใช้ครับ ย้ำนะศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงลำลูกกานะครับยางดีขอบใหม่ครับคันนี้กิ๊กกิ๊กครับผม ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ สายโดดสายปั้นไม่ควรพลาดนะครับรถสวยครับ รถเริ่มหายากแล้วนะฮะไม้ครับ ถังทำสีใหม่สวยๆเลยครับผม นี่นะเครื่อง ใช้งานปกตินะครับเราจะมีคลิปขับขี่ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับคันนี้ อ่าก็สีดำนะครับสีดำนี่นะ สีดำ ไฟติดนะครับไฟติด รถคันนี้ไฟ เครื่องไม่ติดนะครับเครื่องไม่ติดแต่สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับสายปั้นนะฮะ นี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้หมื่นห้าร้อยครับอีกสองคันเดี๋ยวจะลงราคา ไว้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ รถอยู่รามอินทรานะครับโทรมาได้ครับย้ำนะฮะศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับ พงลำลูกกานะครับ
จะลงเนี่ยเนี่ย
นี่นะฮะ
ดีร้อย
ดีร้อยสวยๆครับผม
นะ
เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งก็สายโดดครับท่อสูตรนะฮะ นี่นะครับ
จับขึ้นดีกว่า อีนี่เครื่องไม่ติด
โอเคครับขอบคุณครับ